สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม CATDRAGON นะครับในเกม New World นั่นเอง วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็ทริคเล็กน้อยเกี่ยวกับชุดเกราะให้ฟังนะครับ ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็ลองทบทวนเนาะส่วนใครไม่รู้ก็เข้ามาฟังกันได้นะครับ ชุดเกราะในเกมนี้ก็จะมีอยู่ สาม ชนิดก็คือ Light Armor เนาะ Medium Armor แล้วก็ Heavy Armor อ่าทั้ง สาม ตัวนี้ก็จะแบ่งตามน้ำหนักแล้วก็ ค่าพลัง ก็คือ ถ้าส่วนในส่วนเนี้ย ที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็คือตัว Light Armor เนี่ย มันจะกลิ้งหลบแล้วก็ได้ damage ได้โบนัส damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ นอกจากเราจะกลิ้งหลบแล้วเนี่ย เรายังได้ damage โบนัส damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราใส่ Light Armor เนาะทุกครั้งที่เราตีเนี่ย เราก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเวลาเราหลบ เราก็จะหลบเป็นแบบกลิ้ง ส่วน Medium Armor เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้เป็น Medium ก่อน อ่ะ Medium Armor เนี่ย คือ เราจะได้เวลาเราหลบเนี่ยเราจะ dodge กระโดดหลบไปข้างๆอ่ะแล้วก็เราจะได้โบนัส damage แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว stun slow พวกเนี้ยจะนานขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเวลาเราหลบเราก็หลบแบบเนี้ย ส่วน skill ที่มี stun slow มันก็จะนานขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นะครับ ส่วนสุดท้ายคือ Heavy Armor นะผมใส่ให้เป็น Heavy ก่อน โอเคเกินเกินถึง สามสิบละตอนนี้ก็เป็น Heavy แล้ว Heavy Armor เนี่ยคือค่าป้องกันค่าบล็อกนะครับค่าบล็อกที่เราที่เราบล็อกอ่ะเนี่ยค่าบล็อกที่ ค่าบล็อกอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นอีก ตัวค่าเหลืองๆครับตรงขีดตัวเนี้ย มันจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนเราบล็อกนะครับ แล้วก็ตัว อ่าพวก stun slow จะนานขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือก็คือเวลาเราบล็อกเนี้ย มันจะป้องกันเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill stun slow ของเราอ่ะ มันจะนานมันจะนานขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาเราหลบเราก็จะแบบก้มหลบแบบนี้ก้มหลบ <laughs> ก้มหลบอ่าก็คือสายแท้งนั่นแหละอยู่กับตัวนี้ครับ อีกหัวข้อหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือไม่ว่าเราจะใส่ light armor เนาะหรือ heavy armor ความเร็วเนี่ยมันก็จะไม่ต่างดูผมวิ่ง มันก็ความเร็วก็ประมาณนี้แหละผมใส่ heavy นะหรือผมจะถอดชุดให้หมดเลยเนี่ยหรือจะถอดชุดให้หมด อ่า หรือถอดชุดให้หมดความเร็วมันก็ไม่ต่างนะไม่ต่างกันเลย ครับในส่วนหัวข้อต่อไป คือ โล่ โล่เนี่ยโล่มันเพิ่มน้ำหนักนะ โล่มันเพิ่มน้ำหนักนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ดาบไม่ได้ใช้ดาบเลยนะ ก็อย่าไปถือโล่ครับเพราะว่าถือโล่เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ให้น้ำหนักเพิ่มเปล่าๆชุดเกราะเดิมของเราเนี่ยเนี่ยชุดเกราะของผมเนี่ย ผมตั้งใจให้มันเป็นเป็น light armor ไง เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็น light armor เห็นปะ แต่พอพอใส่โล่เข้าไปเนี่ย มันจะกลายเป็น medium ซึ่งโล่เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ buff ใดๆนะครับ ถ้าเราไม่ได้ถือดาบตอนเนี้ยโล่เนี่ย อ่า buff เห็นไหม buff ก่อนสองบรรทัดสุดท้ายมันบอกว่ามันเพิ่ม armor rating elemental หกแล้วก็เพิ่ม physical อีกหกแต่ผมใส่เข้าไปน้ำหนักเพิ่มแต่ตอนนี้ไม่เพิ่มไม่ได้เลยเลย เนี่ยอย่างรองเท้าใช่ไหมครับรองเท้าบอกว่าได้หกสิบ armor ใช่ไหมพอถอดออกเนี่ย อ่า armor ก็จะหายพอใส่เข้าไป armor ก็จะเพิ่มเพราะฉะนั้นโล่ถ้าไม่ได้ไม่ถ้าไม่ถือดาบอย่าไปถือครับ โอเคทีนี้ผมมาแชร์เคล็ดลับของผมคือ ของผมเนี่ย อ่าต้องการ light armor ใช่ไหม แล้วเราต้องใส่ชุดเกราะ light armor ถูกป่ะแต่ว่าผมอ่ะไม่ได้ใส่ชุดเกราะ light armor นะผมใส่เป็น medium armor เนี่ยทั้งชุดทั้งตัวผมเนี่ยเป็น medium หมดเลย แต่ไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะถ้าใส่ถุงมือเนี่ย มันจะกลายเป็น medium ไม่ว่าจะใส่ถุงมือ medium ก็เถอะนะหรือใส่ถุงมือ light มันก็ขึ้นเป็น medium อยู่ดีแหละ ผมก็เลยใส่ ครบครบชุดแต่ไม่ใส่ถุงมือใส่ medium ครบชุดเนี่ยนะครับใส่ medium armor ครบชุดแต่ไม่ใส่ถุงมือจะทำให้ชุดเกราะโดยรวมเนี่ยก็ยังเป็น light armor อยู่ดีเพราะว่าผมต้องการ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะแล้วก็เวลาหลบเนี่ยก็ต้องการหลบแบบกลิ้งหลบนะครับมันจะหลบได้ง่ายกว่านะครับ โอเค ส่วนเคล็ดลับทั้งหมดเนาะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ นะครับ สำหรับใคร ต้องการ ความรู้เพิ่มเติมหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มาที่ ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมสามารถตอบได้นะเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เนาะทำคลิปแบบนี้อยู่เรื่อยๆถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมจะทำมาให้ดูเรื่อยๆนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามวันนี้ก็ขอตัวไปเก็บเวลก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย